อุ้ยอุ้ยอุ้ยทนายโพสต์ด่วน1 ชั่วโมงที่ผ่านมา บิดามารดาไม่สามารถยกมอบอำนาจ การปกครองบุตรให้กับผู้อื่นได้ อย่าหาทำจุดจุดจุดทนายโพสต์แล้วนะคะ แบบฟอร์มแบบนี้พ่อมีสิทธิ์เอามาใช้ต่อสู้ในคดีสิทธิ์เลี้ยงลูกแบบ 100% ได้ปะคะในเมื่อแม่ไม่พร้อมที่จะดูแลโดยได้ทำการมอบอำนาจ ปกครองบุตรให้คนอื่นแทนที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆดูแลแทนอุ๊ย วายคอมเมนต์และคำตอบถามนะคะพี่น้องขา เอาจริงนะคะแม่ป้าเขาก็รักของเขาป้าคนเลี้ยงเขาก็เป็นแม่คนหนึ่งสิทธิ์ตามกฎหมายก็ใช้ได้ใช่อยู่ว่าพ่อกับแม่มีสิทธิ์แต่ป้าเลี้ยงมาเขาก็รักของเขาตอนนี้ถ้าให้พ่อบิ๊กฟ้องเอาลูกไปเลี้ยงคนเดียว 100% คิดว่าแม่คงไม่ยอมนะคะแม่ก็รักของแม่อีกอย่างไม่จดทะเบียนสมรสสิทธิ์เป็นของแม่ 100% ค่ะยกเว้นแต่แม่ปล่อยปละละเลยลูกพนะอันนี้คือคำตอบเพิ่มเนาะ แม่ปล่อยปละละเลยลูกทิ้งไม่สนใจดูแลพ่อถึงสู้ฟ้องเอาลูกดูแลค่ะแต่ที่ทางแม่มีหน้าที่การงานรักลูกเป็นไปไม่ได้ยากที่จะฟ้องเอาลูกมาอยู่ด้วยเขาก็บ่ได้บอกว่าสิเอามาอยู่ด้วย ฟังจังไดอีแม่ป้า นะ
Ik heb niks gezegd.
มาฟังได้จังไดว่าอีแม่ป้าเขาบ่ได้จะเอามาอยู่ด้วย เขาขอแค่มีสิทธิ์ส่วนร่วมกัน บ่ได้คิดทะเลาะ โอ้ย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 เนาะยุ่งเรื่องสาบานจนหัวงอกเบิดละเด้เนี่ย <laughs> ตามนะคะตามนั้นตามทนายโพสต์เนาะ